ครูเบิร์ตเพิ่งไปสอบมาวันที่ 22 ธันวาคมอะมาเก็งโจทย์ TOEIC กันนะครับครูเบิร์ตปรับให้ยากกว่าข้อสอบจริงนะ ทีเนี้ยใน choice มีคำว่า compact รูปต่างๆกัน ช่องว่างอยู่หน้าคำนามคือคำว่าอะไร คือคำว่า vehicle แปลว่าพาหนะ รถยนต์ รถไฟ เครื่องบิน ส่วน economical เป็น adjective ฮะ เห็นไหมลงท้ายด้วย al มักจะเป็น adjective มักจะเป็น adjective แปลว่าประหยัดคุ้มค่า เฉลยเร็วๆก่อนนะฮะ ตอบเป็นข้อ AN ฮะ เอาทำไมหนูผิดแล้วครูเบิร์ตใจร่มๆ เฉลยละเอียดฮะ ช่องว่างอยู่หน้าคำนามแบบนี้มีสิทธิ์เป็น adjective อะไรได้ adjective อะไร adjective ได้ เช่นสมมติครูเบิร์ตบอกว่า a bad boy เด็กผู้ชายที่แบบเลวๆว่ะฉันชอบมากเลยแก boy เป็นคำนาม มี adjective มาขยายได้นะ bad เป็น adjective ทีนี้ adjective หน้าคำนามจะมีกี่ตัวก็ได้ ถ้าฟังแล้วยังโอเคยังเป็นธรรมชาติ ฝรั่งใช้แบบนี้ สมมติครูเบิร์ตเติมคำว่า dangerous ลงไป ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ได้ มันจะแปลว่า ผู้ชายที่แบบเป็นขบถหน่อยนะครับไม่ค่อยทำตามหลักการอ่ะ ดื้อๆซนๆ ร้ายๆ อะไรเงี้ย ลักษณะนั้น a dangerous bad boy แต่สลับที่ระหว่าง dangerous กับ bad ก็ได้ตามหลักไวยากรณ์นะ แต่แบบนี้เขาก็ใช้เหมือนกัน ตรงนี้ไม่เน้นแล้วกันนะ ทีเนี้ยสรุปก็คือว่าหน้าคำนามเป็น adjective ได้ และ adjective มี 2 ตัวก็ได้ เอ้าแล้วทำไมถึงไม่ตอบ d dog ครับครูเบิร์ต d dog ลงท้ายด้วย able อ่ะเป็น adjective เป้า แต่ผิดเพราะความหมายฮะ compatible มันจะแปลว่าที่เข้ากันได้ ใช้ร่วมกันได้ compatible เข้ากันได้ใช้ร่วมกันได้ compatible เข้ากันได้ใช้ร่วมกันได้ สมมติเราบอกว่า the new software is not compatible with older devices ซอฟต์แวร์ตัวใหม่เนี่ยนะ มันใช้ไม่ได้กับอุปกรณ์ที่เก่าๆนะ iPhone 23 อย่ามาใช้กับแอปพลิเคชันครูเบิร์ตนะ ใช้ไม่ได้หรอกประมาณนั้น แต่ข้อนี้ความหมายไม่ได้เกี่ยวกับการเข้ากันได้ฮะ ดังนั้นต้องแปลนะ เขาบอกกับเราว่า many urban commuters prefer an economical ตืดๆ vehicle for navigating congested city traffic efficiently. Efficiently แปลว่าอะไร อย่างมีประสิทธิภาพ congested แปลว่าแออัดติดขัดเหลือเกิน การจราจรเนี่ย congested แออัดติดขัดเหลือเกิน ส่วนคำว่า commuters แปลว่าคนที่เดินทางไปกลับไปทำงานไปเรียนแบบนี้ฮะ commuters คนที่เดินทางไปกลับไปทำงานไปเรียนเป็นประจำเลย urban แปลว่าเกี่ยวกับเมืองนะ เขาบอกว่าคนที่เดินทางเข้าออกเมืองมากมายเลยอะเขาชอบรถยนต์หรือพาหนะเนาะที่มันประหยัดคุ้มค่าสำหรับการสัญจรได้อย่างมีประสิทธิภาพภายในเมืองที่รถรามันแออัดอะเหมือนกรุงเทพอะ คำที่หายไปตอบ D dog ไม่ได้ เพราะความหมายมันไม่เข้ากันฮะ แปลว่าเข้ากันได้ ตอบ A ฮะ compact เป็น adjective ได้ แปลว่ากระทัดรัด compact กระทัดรัด compact กระทัดรัด เป็น adjective เป็น adjective เป็น adjective และออกสอบนะ ดังนั้นตอบเป็น AN ฮะ รถยนต์ที่กระทัดยะ <laughs> ที่กระทัดรัด และประหยัดคุ้มค่านั่นเองฮะ economical compact vehicle นักเรียนเปลี่ยนเป็นคำว่า car ก็ได้ ถ้าอยากเน้นว่ารถยนต์ไม่ใช่เรือนะ ฉันไม่ได้ขับเรือหางยาวไปอย่างเงี้ย ก็ได้นะฮะ ทีนี้ B กับ C ทำไมผิดอ่ะ เพราะมันเป็น verb verb ed verb ing มันจะแปลว่าบีบอัด compact ถ้าเป็น verb แปลว่าบีบอัด ผิดเลย แล้วใช้เป็น adjective ได้ไหมไม่ได้ เพราะเขามีคำว่า compact ในข้อ A เป็น adjective ไปแล้วนะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมของคำว่า compact ที่เป็น adjective นะ The company prefers a compact office layout to reduce operating costs แปลว่าอะไร แปลไม่ออกค่ะครูเบิร์ตช่วย บริษัทเนี่ยเขาชอบแผนผังออฟฟิศที่มันกระทัดรัดนะ เพื่อที่จะลดต้นทุนการดำเนินงานน่ะจะได้ประหยัดหน่อย ขอแบบ compact แล้วกันกระทัดรัดแล้วกัน หรือ many urban drivers choose compact cars for easy parking. คนขับรถในเมืองมากมายเลยอะเขาเลือกใช้รถแบบกระทัดรัด เพราะอะไรฮะ เพราะจะได้จอดสะดวก จอดเบี้ยวยังไงก็ยังอยู่ในเลนครูเบิร์ตเคยนะฮะ ซื้อรถคันแรกเป็นยาริส จอดเบี้ยวยังไงยังอยู่ในเลน แต่คนอื่นอาจจะตกใจเล็กน้อยนะครับจำดีๆนะ compact แปลว่ากระทัดรัด แปลว่ากระทัดรัด แปลว่า กระทัดรัด เก่งมาก